ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมวันนี้เราอยู่กับการจัดทีมตามคำขอกันครับวันนี้เราอยู่กับ full Bayern Munich ในงบ แปดหมื่น เอ็ม ครับถ้าจะไม่ผิดนี่ได้เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับการจัด full Bayern Munich นะครับเดี๋ยวเรามาดูนักเตะที่ผมเตรียมไว้กันนะครับเริ่มต้นจากผู้รักษาประตูนะครับผมเลือกใช้เป็นมานูเอลนอยเออร์อันที่จริงประตูสำหรับผมเนี่ยมันเป็นใครก็ได้นะครับขอแบบปีไม่เก่ามากก็พอนะครับผมหยิบมาเป็นตัวนี้เลยนะครับราคาก็ถือว่าไม่ได้แรงนะครับสี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณนี้ครับแผงหลัง back four ของเรานะครับตัวแรกครับเริ่มจากแบ็กซ้ายก่อนแล้วกันครับเป็นทางด้านของอัลฟองโซเดวีนะครับแบ็คขวาเนี่ยผมเลือกใช้เป็นมาสราอุยตัวนี้ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่นะฮะสำหรับราคาที่ผมซื้อเนี่ยประมาณ สี่พัน ห้าพัน เลยนะครับแต่ stat ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะแต่แบ็คสองคนที่ผมนะคนแรกผมใช้เป็นอูปาเมกาโน่ครับตัวนี้อาจจะมีราคาแรงนิดนึงนะต้องบอกว่าผมได้ในราคาประมาณ หมื่นห้าพัน เลยทุกคนครับตอนนี้เหมือนราคามีการร่วงลงมานะครับผมนะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะสำหรับใครที่จะซื้อก็นะครับผมซื้อประมาณ หมื่นห้าพัน อย่างที่บอกไปครับยืนคู่กับคิมมินแจนะครับตัวนี้อันที่จริงผมอยากใช้เป็นแบบยี่สิบสอง ยู ซี แอล นะแต่ราคามันแรงเกินนะครับสู้ราคาไม่ไหวก็เลยหยิบมาเป็นทางด้านของสปอร์ตไลท์ครับส่วนกลางรับสองคนก็ผมนะผมเลือกใช้เป็นโจชัวคิมมิดนะครับคิมมิดปีนี้ถ้าเกิดว่าดูดีๆเนี่ยมันเป็นปี back นะครับแต่สามารถเอามาเล่นได้ครับผมนะสำหรับทางด้านของกลางรับหรือว่า ซี ดี เอ็ม นะครับมีพลังแฝงดีด้วยทุกคนครับนี่ฮะมีเป็น Early Cross เปิดบอลนะครับมี Finish Shot ด้วยนะครับยิงปั่นโค้งสามารถแบบยิงจากนอกกรอบไปได้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ Playmaker ครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้นะครับก็มาจับจองกันได้ตัวนี้ผมว่าเก่งเลยนะครับยืนคู่กับลีออนกอเรสกานะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะจงกันว่าเฮ้ยแต่ละตัวเนี่ยดีหรือว่าไม่ดียังไงนะครับขยับขึ้นมาเกมรุกนะฮะผมเริ่มจากปีกซ้ายก่อนนะครับปีกซ้ายมาเน่นะครับตัวนี้ผมได้ประมาณหมื่นเลยนะทุกคนครับราคาตอนนี้เหลือประมาณ เก้าพัน ถือว่าคุ้มนะใครที่จะซื้อเนี่ยถือว่าครบเครื่องอีกหนึ่งตัวเลยนะครับปีกขวาผมใช้เป็นเจนาบี้นะครับแซดเจนาบี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นอาจจะไม่สองเท้านะฮะสำหรับปีนี้ครับแต่โดยรวมอ่ะผมถือว่าเป็นปีกที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับเปิดบอลอะไรก็ถือว่าแม่นใช้ได้นะครับแล้วก็วันนี้ผมมากับแผนหน้าคู่ผมเล่นเป็น สี่ สอง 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 นะครับผมเลือกใช้เป็นแฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่เคนผมจะหยิบมาอยู่ฝั่งขวานะครับแล้วก็อีกฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นชุปโปโมติงนะครับสมราคานะครับคุ้มค่าคุ้มราคาในงบนี้แน่นอนนะครับแล้วก็แฮร์รี่เคนทุกคนครับผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่น่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับในบรรดาที่เราจัดมาทั้งหมดนะครับราคาไม่ถึงหมื่น เอ็ม แต่เก่งมากๆครับตัวนี้ภาพรวมทีมที่ผมจัดก็จะประมาณนี้ครับอย่างที่บอกครับมาได้แผน สี่ สอง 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 ครับ team color ของทีมนี้นะครับของบาเยิร์น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับจะได้เป็นเลี้ยงบอลบวกสามนะครับ speed ต้นบวกสามอ่านเกมบวกสองแล้วก็เปิดบอลบวกสองนะครับส่วน color ตัวธรรมดาก็จะได้ตัวที่มันเป็น silver นะครับแล้วก็นี่ฮะเป็น full บาเยิร์นนะครับก็จะมี โอ วี อาร์ เนี่ยบวกสามนะครับมีส่งสั้นบวกสามแล้วก็พลังการยิงนะฮะถือว่าเป็นทีมที่จัดทีมแล้วก็ได้สอง stat เลยนะครับถือว่าโกงพอสมควรนะสำหรับทีมนี้ทุกคนครับแล้วก็ตอนนี้มูลค่าเนี่ยเหมือนมีการตกลงมาเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรทุกคนครับนี่คือทีมบาเยิร์นมิวนิกนะฮะที่ผมใช้งบ แปดหมื่น เอ็ม ในการจัดภาพรวมผมถือว่าใช้ได้นะฮะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผมคิดว่าน่าจะเล่นง่ายและคือบางตัวเนี่ยทำให้ผมแบบติดใจมากๆเลยนะครับแล้วก็นี่ครับหลังจากที่ผมไปลองเล่นมาทั้งหมดเจ็ดเกมนะครับไฮไลท์อาจจะมีไม่ได้เยอะทุกคนครับยิงได้ทั้งหมดสิบเจ็ดลูกอาที่จริงน่าจะมากกว่านี้ครับเพราะว่าบางเกมเนี่ยมันมีคนออกด้วยนะครับแล้วก็เสียสามอันนี้ก็เหมือนกันนะครับที่จริงน่าจะเสียมากกว่านี้สักหน่อยเพราะว่าบางเกมอย่างที่บอกก็แบบโดนยิงแล้วเขาก็ออกอะไรเงี้ยก็ถือว่ามันก็จะไม่ได้นับอยู่ในสถิตินี้ครับแต่โดยรวมเจ็ดเกมก็คือชนะรวดใน rank World Class สองนะครับในงบ แปดหมื่น เอ็ม เนี่ยนะครับในการไต่ขึ้นสัก Challenger แล้วกันคุณผู้ชมผมคิดว่าทีมนี้สบายสบายนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนที่จริงทีมบาเยิร์นเนี่ยก็ถือว่าตัวเยอะพอสมควรทุกคนครับถ้าเกิดว่ามีงบมากกว่านี้สักหน่อยครับหรือว่ามีงบที่แบบเหลือๆเลยเนี่ยสามารถขยับปีได้ครับสามารถอัพตัวให้มันเก่งกว่านี้ได้ทุกคนครับผมนะอันนี้คือแล้วแต่ความชอบเลยครับมันเหมือนอารมณ์ประมาณมาดริดทุกคนครับตัวมันเยอะจริงๆครับแล้วแต่ละตัวเนี่ยเป็นตัวที่คือเล่นได้เลยนะครับแต่ทีมเนี้ยที่จริงผมก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับแล้วก็จะมีเกมที่ผมจับเจอมูลค่าประมาณ สิบสอง สิบสาม ล้านล้านทุกคนครับซึ่งถ้าเกิดว่าดูมูลค่าของเรา แปดหมื่น ล้านเนี่ยมันห่างกันแบบเยอะมากๆคือมันห่างแบบฟ้ากับเหวเลยทุกคนครับแล้วก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยผมใช้ทีมนี้นะครับในการสู้ทีม สิบสอง ล้านล้านเนี่ยสู้ยังไงมีจังหวะในเกมให้นะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสูสีกันมากแค่ไหนครับระหว่างความต่างของราคานักเตะนะครับหรือว่า stat เนี่ยแต่โดยรวมผมจะสรุปให้ว่าทีมนี้ถือว่าสู้ได้ดีนะครับแถมสุดท้ายเนี่ยยังสามารถชนะได้ครับผมนะถึงจะเป็นการเฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ตามนะครับแต่คือทีมมันต่างกันเยอะแต่ถือว่าสู้ได้ดีมากๆนะครับสำหรับทีมนี้ครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในแต่ละตำแหน่งกันนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นเกมรุกเกมรับนะครับทุกคนครับเรามาเริ่มจากเกมรุกกันก่อนนะครับผมว่าทีมเนี้ยทำได้ดีทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นสองกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนครับหรือว่าชูโปโมติงเนี่ยยืนคู่กันแล้วทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะมากๆทุกคนครับถึงแม้ว่าสองตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีความเร็วก็ตามครับแต่พอเล่นจริงเหมือนมันแบบเหมือนมันช่วยกันเหมือนมันหนุนกันมันเล่นด้วยกันแบบเข้ากันมากๆทุกคนครับสำหรับตัวนี้ครับแล้วก็จะมีจังหวะที่แบบหลุดเดี่ยวแบบหลายรอบมากแฮร์รี่เคนนี่คือยิงคมวิ่งช่องดีจ่ายบอลพักบอลคือแบบดีทุกอย่าง ผมคิดว่าในทีมเนี้ยแฮร์รี่เคนเนี่ยน่าจะคุ้มสุดแล้วครับในบรรดาที่เราซื้อมาครับเรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆครับส่วนชุปโปโมติงครับผมชอบจังหวะในการใช้ first touch ในการแตะนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่วิ่งช่องดีมากนะครับเล่นแล้วรู้สึกสนุกมากครับผมดู stat เผินๆอาจจะมองว่าเฮ้ยก็เล่นได้แบบไม่ได้เก่งอะไรครับแต่พอผมได้จับแล้วคือเข้ามือสุดๆเลยฮะสำหรับตัวนี้นะแต่จะไปลองหาแบบบวกอื่นๆหรือว่าปีอื่นๆมาลองดูนะครับว่าเฮ้ย มันยังเก่งแบบนี้หรือเปล่านะครับส่วนปีกสองข้างอันนี้ก็เข้าขั้น meta แล้วล่ะทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมาเน่ครับหรือว่าจะเป็นเจนาบี้เนาะทุกคนครับวิ่งเร็วเปิดบอลดียิงคมนะครับผมว่าในงบที่เราจัดแค่นี้มันโคตรจะเล่นง่ายแล้วทุกคนครับภาพรวมเกมรุกผมถือว่า happy ทุกตำแหน่งครับไม่มีติเลยนะครับทุกคนครับมาต่อกันที่เกมรับกันบ้างทุกคนครับก็ในส่วนของเกมรับเนี่ยผมจะมีเป็นจังหวะให้รับชมด้วยครับผมนะสำหรับจังหวะเข้าสกัดอะไรอย่างนี้ทุกคนครับคนแรกเราจะมาเริ่มจากกอเรสกากับคิมมิดแล้วกันนะเป็นสองกลางรับนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่สำหรับผมค่อนข้างชอบนะค่อนข้างลงตัวครับคือเล่นได้ทั้งรุกเล่นได้ทั้งรับไปในตัวเลยทุกคนครับเกมรับแน่นจ่ายบอลดีนะครับจังหวะตัดบอลจังหวะแซะเข้าข้างหลังเนี่ยคือดีมากๆนะครับด้วยความที่สองตัวเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างมีความเร็วนะครับแล้วคือจะมีจังหวะสำคัญก็คือการดันขึ้นมายิงจากนอกกรอบคุณผู้ชมจะเห็นไฮไลท์ด้วยนะจังหวะยิงนอกกรอบคือดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับใครถ้าเกิดว่าไม่ชอบสองคนนี้หรือว่าคุณผู้ชมชอบกิมมิคในตำแหน่งของแบ็คขวาอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเลือกเล่นแบบบาลักได้นะฮะมันสไตล์เดียวกันเลยนะบาลักผมจับบ่อยแล้วไงผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนตัวบ้างนะครับส่วนแผง back four ของเราครับผมนะที่ผมชอบที่สุดก็คืออุปาเมกาโน่นะครับทั้งแข็งทั้งแน่นแถมเร็วอีกต่างหากทุกคนครับเป็นตัวที่วิ่งชนแบบกระจายมากนะครับคือมาเหอะนะครับวิ่งชนได้หมดตัวจะแบบแสนล้านเป็นล้านล้านคือวิ่งชนหมดนะครับสำหรับอูปาเมกาโน่นะครับนี่แค่บวกห้านะแล้วก็ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวที่น่าจะแพงที่สุดในเกมนะก็ถือว่าเลือกมาได้ดีทุกคนครับตัวนี้เก่งมากๆเลยนะครับทำได้ดีมากๆครับในตำแหน่งของเซนเตอร์ครับส่วนอีกหนึ่งตัวนะฮะคิมมินแจอันนี้แอบช้านิดนึงทุกคนนะครับมาสลาอุยผมที่รู้สึกว่าเฮ้ยดูดีเลยตัวนี้ครับราคาอาจจะแบบแรงนิดนึงหรือเปล่าครับ stat ร้อยสิบเอ็ดแบบ สี่พัน ห้าพัน นะแต่โดยรวมนะผมถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่พึ่งพาได้นะครับส่วนอฟองโซเดวี่อันนี้เร็วมากนะครับเร็วแบบเติมเกมแบบสุดๆเลยทุกคนครับแต่บางทีอะเติมไปแล้วอะมันลงไม่ทันนะครับเจอจังหวะสวนกลับอะไรเงี้ยนะครับทำให้เพื่อนต้องแบบเข้าไปซ้อนตำแหน่งมาทำให้แบบเสียตำแหน่งการยืนได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับราคาของเจ้าตัวพันกว่าล้านทุกคนโคตรคุ้มนะฮะโดยรวมก็จะประมาณนี้ทุกคนครับสำหรับฟูลทีม Bayern Munich นะฮะอาจจะสั้นนิดนึงแล้วกันทุกคนครับเพราะว่าทีมมันไม่ได้ถือว่าแพงอะไรถือว่าเป็นงบเริ่มต้นทุกคนครับแต่บอกได้เลยว่าทีมนี้สู้กับทีมล้านๆเนี่ยสบายๆนะครับแล้วก็ทีมนี้อย่างที่ผมย้ำครับผมตัวนักเตะเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็จะมีคนที่แบบเอ้ยอาจจะไม่ชอบตัวนี้ไปชอบอีกตัวหนึ่งเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เลยทุกคนครับเพราะว่าตัวมันมีให้เลือกเยอะแยะมากมายทุกคนครับแล้วก็ผมอยากจะลองจัดทีมเนี้ยอยู่ในงบสักสามแสนถึงแบบสักห้าแสนล้านอ่ะผมคิดว่าทีมนี้คือน่าจะเก่งมากๆนะแต่เดี๋ยวรอมีงบก่อนนะครับหรือว่าเฮ้ยรอคุณผู้ชมแบบที่อยากจัดบาเยิร์นแบบในงบประมาณนี้ลองส่งมานะครับเดี๋ยวผมจะลองจัดให้ดูแล้วกันนะฮะสำหรับทีมนี้ครับถ้าเกิดว่าชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้หน่อยแล้วกันคุณผู้ชมครับผมนะเจอกันคลิปหน้าทีมหน้านะครับวันนี้สั้นๆนะครับแต่บอกเลยว่าโคตรดีนะครับสำหรับฟูบาเยิร์นครับไว้เจอกันคุณผู้ชมครับผมไปแล้วสวัสดีครับ